นะแป๊บนึงเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะวันนี้เจ้าของรีสอร์ทพาเรามาเที่ยวนะคะ
อยู่ที่
ที่ไหนคะ
ท้ายเขื่อนป่าสักหมู่บ้านท่าลิศหน่วยพิทักษ์ท่าลิศ
โอ้โหชื่อยาวมาก
ใช่ค่ะ
ชื่อยาวมาก
แล้วมีอะไรให้ชมบ้างคะ
ทุ่งเลี้ยงแพะ
เลี้ยง
เลี้ยง
เลี้ยงแพะ
แพะ
แพะเลี้ยงแกะ
เลี้ยงแกะ
เลี้ยงแกะเลี้ยงวัว
เลี้ยงวัว
เด็กเลี้ยงแกะ
อันนี้บรรดากลุ่มก๊วนของพวกเรานะคะ กลุ่มก๊วนของฮารุเองค่ะ นี่นะคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่ค่ะ
แพะแพะแพะ
นี่ค่ะทุกคน
อุ้ยดู
ถ้าทุกคนมาเที่ยวรีสอร์ทนี้ก็เลยมาเที่ยวได้นะคะ ไม่ไกล
ไปกระงอกป่ะ
ไม่ไกลจากรีสอร์ทเรานะไม่ไกลจากรีสอร์ทที่เราพักนะคะ
ดินอะ ดิน มันเกาะ
อันนี้ห่างจากรีสอร์ทเรากี่โลคะ
ห่างจากรีสอร์ทกิโลโคเช่มีทั้งเพชร
ห่างจากรีสอร์ทเรากี่โลคะ
11 โล
11 โลแต่ขับรถแป๊บเดียวเองเพื่อนๆ
ใช่ใช่
แต่สวยมาก
ไม่ใช่ใช่ใช่11 โลนะ
สวยมากทุกคนดูทุกคนดูวิว
ย้อนแสงเนาะย้อนเหรอพี่
อันนี้คือไกลถึงนู่นเลยนะคะ
ไม่เห็นรถเลย
นู่นไกลถึงนู่นเลย อันนี้เราขับรถออกมาอีก คือมันจะมี2ที่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ มันจะมี2ที่ รถสามารถวิ่งลงมาได้เลยค่ะ วิ่งลงมาจากข้างบนนู้นนะคะ ขับรถลงมาได้เลยค่ะ ลงมาได้ถึงข้างล่างเลย นี่นะคะ มีแกะ มีแพะ แล้วก็นู่นค่ะ อันนู้นคือ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวค่ะซูมให้ดู นู่นมีเจดีย์ด้วยค่ะเพื่อนๆ มีเจดีย์ด้วย นี่นะคะ สวยงาม บรรยากาศดีค่ะ แดดร้อนนะคะ แต่ว่าลมเย็นสบายมากเลยค่ะ นี่นะคะ นี่คือน้อง เขาเรียกน้องแกะหรือน้องวัวไม่รู้ นี่นะ มี1 2 3อยู่กับเราด้วยนะคะ มีหลายท่ามากเลยนะคะ มี1 2 3ด้วยนะคะ3ไม่มีนะคะ
คุณเอาถ่ายให้ลูกมันก็อย่างนี้แหละ เปลี่ยนท่ากันเอาเองนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ตัวเอง น่ารักไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ วันหยุดของฮารุ นี่ค่ะ อยากแนะนำเลยนะคะ ที่นี่ทุกคน ถ้าเกิดจะอยากถ่ายรูปเลยสวยๆ หรือว่าอยากล่องเรืออยากอะไรนี่ค่ะ รถเยอะมาก อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะคะ แค่ส่วนเสี้ยวหนึ่ง เพราะว่าฮารุวิ่งมาจากตรงอีกที่หนึ่ง มีอีกที่หนึ่งค่ะ เพราะว่าแม่น้ำเนี้ยยาวมาก นู่นค่ะเพื่อนๆไปถึงนู่นเลย นู่นสุดขอบนู่นเลยค่ะ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะคะ นู่นสุดขอบนู่นเลย สุดขอบนู้นเลยค่ะ นู่นสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ไม่รู้ว่ายาวกี่โลฝั่งนู้นเป็นภูเขา ฝั่งนี้จะย้อนแสงนะคะฮารุไม่ถ่ายฝั่งนี้นะคะฮารุจะถ่ายฝั่งนี้ นี่ แล้วเดี๋ยวฮารุจะพาไปดู นี่นะคะบรรดาสาวๆของเรา สาวๆของเรา แก๊ง ลายของเราเป็นแก๊งเปรี้ยวซ่าโซดาไม่ต้องค่ะ ดูนะคะ แต่ละคนไม่มีใครดูท่าถ่ายรูปนะคะทุกคนไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ
แต่มันย้อนแสงนะ
อร่อยไหมคะ ดูตัวเล็กสิคะทุกคน นี่ตัวนี้
อ้าว
อันนี้น่ารักมากทุกคนเพื่อนดู
หนึ่งสองสาม
น้องนอนกินเลยค่ะ
สองสาม
น้องคะ
หนึ่งสอง
น้องคะโอ้ยโอ้ขอโทษ ฮารุขอโทษโอ้ย น้องนอนกินอยู่ดีๆมาแกล้งเขา
กลิ่นอะไรวะ มันตดด้วยมันกินไปตดไป
อ้าว
ถึงเลยอะ
เพื่อนๆมีคนโทษแกะโทษแพะตดซะแล้ว นี่นะคะอย่าลืมนะคะเพื่อนๆว่างๆก็มาชื่นชมบรรยากาศ
เหยียบแกะ
มาพักผ่อน
สามช้า
นี่ค่ะ ได้หมดเลยค่ะ แต่ตรงเนี้ยรถจะน้อยกว่าอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งรถจะเยอะมากเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนอย่าลืมนะคะฮารุจำชื่อไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรแต่ว่าอยู่สระบุรีถ้ามาพักปาล์มวัลเล่ก็ แวะมาเที่ยวที่นี่ได้นะคะเป็นที่เช็คอินในการถ่ายรูป ได้ดีมากดูบรรยากาศ แต่ตอนนี้ฮารุถ่ายรูปตัวเองไม่ได้ แพน